ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้จะมาถ่ายแบบนั่นเองครับผม
อ๋อเหรอ เสียงไม่ดังยังไม่ดังยัง
ดังแล้วดังแล้วมา วันนี้มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมโตโต้ล็อกเก็ตนะผม
โอเค
แปลไป
เริ่ม
รออะไรอ่ะ โอ
เริ่มเลย้
ย
โอ้ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่ไหนเนี่ยและถ่ายแมปนะผมวันนี้
ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ตื่นสายเอ้ยไม่
อะไรมาฉันตื่นสาย
ใครว่าจะตื่นสายไปนอนไปนอนไปนอน
อิสเกต ไปนอนอ่ะ
ต้องไปนอนละ
อันนี้เฮ้ยโต๊ะนี่ว่ะ อันนี้แมปอะไรวะ
Asleep
โอเค Asleep นะผมนี่คือบ้านของเรานะผม Asleep คือ
ไปนอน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 
ความ เฮ้ยบอกชื่อแมปมาก่อนดิ
Asleep โอ้
ชื่อแล้วผ้าแปรอะ
Asleep ฝันมั้งแปลว่าฝันมั้ง
แค่เนี้ย
ไม่รู้เลย
ผจญภัยในฝันนี่แหละครับผมแมป
อ่ะ
วันนี้จะมาเล่นแมปผจญภัยในฝันกันนะผม
โอ้โห คู่เฮ้ย
แขกรับเชิญโตโต้ล็อกเก็ตเหมือนเดิมครับผมออกมาดิ ประตูเปิดเองอัตโนมัติ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหน อุ้ยวงจร
โอ้โคตรคูลเลย ทำงานทำงานทำงาน โอ้ผมทำงาน
งานอะไร ให้ทำอะไรอ่ะ ผจญไฟผจญภัยในฝันใช่ไหมเนี่ย
งาน
กัปตันเว้ยกัปตัน
เอ้ย
คือแมปผจญภัยในฝันนะผมแบบนี้ เอาเฮ้ย
เอ้ยมีสัญญาณเตือนแล้วอ่ะ
ทำไมโดนโจมตีเหรอ
อุกกาบาตเข้าใกล้อุกกาบาตเข้าใกล้
ที่อวกาศแล้วเนี่ย
ใช่โอ้ยอุกกาบาตมาแล้วอย่าเช่อุกกาบาต
อุ้ยอุกกาบาต
อุกกาบาต
เฮ้ยทำไงเนี่ยอุกกาบาตมา หนีสิครับรออะไร
ไอ้หนีไปขึ้นยานหนีไปขึ้นยานหนีไปขึ้นยานไป
มาเร็วดิ
ไปไป
เปิดดิ
ไปดิ
มาเร็วโต้เร็ว
เข้าไปยังเข้าไปยัง
เข้ามาแล้วผม ครับดิ อู้
เออ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ มา เฮ้ยอะไรอ่ะไหนอ่ะ
เออ
ว้าว
เอ้าเฮ้ยนั่นมันยานเราดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะยาเอ้าแล้วเรามาอยู่ยานไหนเนี่ย
โอ้โหระเบิด
เฮ้ยยานเราระเบิดแล้วเว้ยแล้วพวก NPC อ่ะ
เออ NPC ตายหมดเลย
มันมีกัปตันอยู่ด้วยนะเว้ยอ๋อไปเกิดที่ไหนเนี่ยเอ้าเฮ้ย
อ้าวอะไรล่ะ
อ๋อเฮ้ย
มานี่เลย
มา
โอ้โห หูโคตรเยอะ
นี่มันคือที่ไหน ไป
ไปไหนอะ
กดได้เหรอ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ไหนใคร อุ้ยอุ้ย ไหน อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เรากำลังติดต่อสื่อสารกับโลก
Hello you คือ Earth อะ
อันนี้คือในสเปซ
Earth คือโลกเลยเว้ย
ใช่
ติดต่อกับโลกเนี่ย
ใช่
Yes please เนี่ยผมอ่านตรงนี้เอานะผม เนี่ยอ่านเอาเลย
โอ้ยใครวะน่ะ
ผมอ่านไม่ออกทุยไม่ใช่ละไหนกัปตัน
ตันกัปตัน กัปตันอ๋อ
เอาเฮ้ยมาที่ไหนกัน
อะไรอะ
เฮ้ยอยู่อวกาศอะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยที่ไหนเนี่ยเอาวาร์ปมานี่เฉย
เอ้ยมาฝันใหม่แล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยเราอยู่ในเกมโชว์
โชว์อะไร
กดเลย
ตะกี้ฝันอวกาศเหรอ
ใช่อันนี้เป็นฝันเกมโชว์
เฮ้ยอันนี้มันให้เลื่อนนี่หว่าให้หมุน
เฮ้ย
ฝันเกมโชว์นะผมนี่
เอ้ยได้1 ล้านบาท
อุ้ยรวยครับรวย
โอ้ยรวยละรวยละ
มิวชั่นดอลลาร์1 ล้านบาท แล้วเรา yes how
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเลือกตรงประตูกลางไว้แนะนำดีที่สุด
มีสามประตู
โอ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้มันบอกว่ามีสามประตู ถ้าเจอได้2
นี่อ่ะ
ล้านบาทเอ้ยได้2 ล้านบาทแล้ว
อุ้ยแจก
เย้รวยแล้ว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  วู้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 
ฮะ โหถ้ามันเป็นจริงคงดีนะตอนนี้เราผจญภัยอยู่ในฝันนะผม
ตอนนี้ได้คอมเท่ๆมาแล้ว ก็ได้ใหม่ๆด้วย
อันนี้กำลังไปฝันใหม่ครับผมเปลี่ยนฝันไปเรื่อยๆ อุ้ย
อ้าวเอ้ย
อะไรเนี่ยอย่าบอกให้สู้เหรอ
อะไรอะ
เข้ามาโต้ครับ
กิสโมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าเขาไว้ทำอะไร
อืมมันบอกว่า
คุณโตโต้รู้ไหมครับเขาไว้ทำอะไรอุ้ยซอมบี้ยักษ์
โอ้โห
ใจแอนซอมบี้
ซอมบี้ ทำไมซอมบี้เป็นทหารวะ เออเปิดเทปแผงเพเดไว้อยู่ดีกว่า
ไปต่อยแม่งเลยนี่ ต่อยไม่เข้าด้วย เล่นไงวะเนี่ย มันไปแล้วเว้ย
โอ้ยค่ะ
เฮ้ยมีบ้านเว้ยมีบ้านมาเว้ยโต้
ค่ะ อู้ รีบไปดูบ้าน
เออ เอาเฮ้ยบ้านระเบิดหนีแล้วผม
อู้ อ้าว เออคืออะไรวะ
โปรแกรม
กลับ ไปที่เดิม เอ้ยแม่มดแม่มด
พ่อมดไปใช่เหรอวะ แม่มดหรือพ่อมดอ่ะ
เอ้ยมันจะเสกให้ปราสาทเป็นฟองน้ำอ่ะ
อุ้ย เออเฮ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ยมึงอ่านเหรอคุณอ่านแล้วคุณโตโต้อ๋อ
มันเขียนไง
เฮ้ยเอาเฮ้ย
แต่มันโดนฆ่าโดยปลาหมึก เออ แล้วก็มีฝนวัวโอ้โหโอ้โหเข้าไป
ฝนหัว
ฝนวัวอุ
เข้ามาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เฮ้ย กิสโมแล้วกิสโมก็กลับมา
ดีม ถ้าฝันต้องดีม
กิสโมอะไรวะเอ้ยกิสโมกิสโมยูนิคอร์นยูนิคอร์นกิสโม
เฮ้ย ยูนิคอร์นว่ายูนิคอร์น
เออยูนิคอร์นเอ้
มันก็ตาย The End จบ
จบ จบ
ฝันให้เนี่ย
<coughs> จบแล้ว
ไปฝันใหม่
ฝันใหม่ฝันใหม่ เออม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 อ
มาฝันอะไรอะฝันใต้ดิน
เฮ้ย เฮ้ยต้องหาทางขึ้นหน่อย
ขุดเมืองเหรอ นี่ไง
ทางออก นี่ทางออก
มีรถไฟอยู่เฮ้ยนี่เศษทีนทีนี่อะไร เฮ้ยมันไม่ให้เราไปว่ะ
เออ ต้องหาทางเหรอ
อันนี้ให้ต้องหาทางออกนะผม
เฮ้ยมานี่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 เจออะไรด้วย
ไหน ไหน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ ตกคู่เลยตอนนี้
อะไรเนี่ย
ลีฟบอกครูลีฟกระโดดไปเลยเนี่ย
กระโดดเหรอ กระโดด
กระโดดไปดิ
โอ้
เอาเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ตกเลย คือจะตายแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย เอาเฮ้ยตายเฉย อ๋อก็ตายถ้าตายจะเกิดตรงนี้ใหม่ มันให้กระโดดเหรอโต
ใช่
เอาเฮ้ยตกอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
จะผ่านไหมในวันนี้
โอ้โหจะผ่านไปเนี่ย
ตรงนี้น่าจะตรงนี้นี่ ขึ้นอีกเหรอ
โฮมี
เฮ้ย
เอาค้างคาว ค้างคาวไปไหนอะ
เฮ้ยมาถึงนี่แล้วเว้ย
ใครอะไรตีกัน
เอาเฮ้ยตกตรงนี้เฉย โอ้โหตายอ่ะ วันนี้จะผ่านไปปะเนี่ย รัวมั่งเลย อ๋อวันนี้ไม่ผ่านหรอกเฮ้ย โอ้โหตกอีกแล้ว
แฮกแฮกทุย
ผ่านยัง โอ้อีกแล้ว ไอ้โต้ผ่านหนึ่งโต้
ยัง
เฮ้ย ไม่ตกอ่ะ มันตกอย่างเดียวเลยเนี่ย
อุ้ยตก ไอ้มาตกตอนสุดๆเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงวะ บนนี้เหรอ หรือว่าไงต่อ ทางนี้เหรอ
แล้วทำไมมองไม่เห็นค้างคาวอะเนี่ย
ไม่รู้บนนี้ป่ะเอ้า เฮ้ยเป็นไงวะ บนนี้เหรอ หรือว่าไงต่อ ทางนี้เหรอ
แล้วทำไมมองไม่เห็นค้างคาวอะเนี่ย
ไม่รู้บนนี้ป่ะเอ้า อะไรค้างคาวอะไร
มองไม่เห็นค้างคาว
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยตกมาตรงนี้แล้วตายอยู่เว้ย อ๋อยากขนาดนี้ใช้สูตรนี่ต้องใช้สูตร
มันมีน้ำอยู่นะเนี่ยน้ำ
แป๊บนึง
มองไม่เห็นค้างคาวอะ
เอาเฮ้ย
มองไม่เห็นค้างคาว
ทำไมมันยากจังวะฝันตรงนี้
ทำไงดี มองไม่เห็นค้างคาว
ค้างคาวอะไร
มองไม่เห็นค้างคาว
เนี่ยค้างคาว
ไหนอะชี้ทางหน่อย
มองเห็นเฉยเลย
กระโดดกระโดดนำหน้าเลยโอเค
เอ้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยบนเนี้ยบนหัวเนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ
เออ
มาโดดมาโดดมา มองไม่เห็นค้างคาว
เฮ้ยตะกี้กูเห็นนะผมเห็นนะผมตะกี้นี้ เฮ้ยแล้วมันไม่เห็นแล้วอะ
มันไม่เห็นจริงๆแล้วเนี่ย
ตะกี้ยังเห็นอยู่เลย
เอาไงดี
ไม่รู้ว่ะ
เปิดสูตร
เปิดโปรเปิดโปรเฮ้ยเห็นอีกแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องเปิดโปรแล้ว
เอ๊ะมันมองไม่เห็นนะ
ไม่รู้
เห็นละเห็นละ
มึงไม่เห็นแต่กูเห็น
ค้างคาวเหยียบค้างคาว
เนี่ยแหละถึงแล้ว ไอ้โต้มาเร็ว
ทีพีทีพี
มาเร็ว ให้โตโต้ทีพีมาแล้วกันนะผม
ทีพีแป๊บ เอาไม่ต้องทีพีแล้ว
มันยาวนานเหลือเกิน
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เอามันมาด้วยกันเลยเหรอไม่ต้องทีพี
เราต้องตายเหล่านี้เหรอเนี่ย จะหาทางออกยังไงเนี่ย
นี่อะปุ่ม
ไหนปุ่ม อ้าว
อ้าวเฮ้ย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 อ๋อนี่ไง
เฮ้ยรวยแล้วรวยแล้ว
อุ้ย
รวยแล้วรวยแล้ว
คือพวกเรารวยแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยแหละครับผมรวยแล้วเอาเฮ้ย Wither มาชิบหายแล้วครับลบแล้วครับผมจังหวะนี้
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย หลบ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 มุมหลบมุม
เก็บผ้าดูดิ อย่ามา Wither อุ้ยเอ้าดาบเฉย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยย้ายไปฝันใหม่หรือไงวะ
มืดมืด น่าจะ ไก่ย่าง50 บาท
มาฝันใหม่แล้วเว้ย เฮ้ยหวัดดี
เอออะไรเนี่ย
ลุงแซนดิสก๊อปปี้เคเคแป๊บผู้เล่นครับ
เฮ้ยนี่มันตู้เกมเนี่ย
หวัดดี ลุงโตโต้คุงลุงสอนด้วยว่าลุงสอนหวัดดีลุงสอน โทเก้นคืออะไรวะ
ลองเกมนี้ดูเกมนี้
เงิน เงินเงิน
แพ็กแมน เอาเลย
เล่นเกม
ทำไงอ่ะ
มีอยู่2 เหรียญเองจะเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย3 เหรียญเนาะ
อีเหรียญนึงไปไหนอ่ะ อีเหรียญไปไหนอ่ะ
มันมืดว่ะเฮ้ยมองไม่ค่อยเห็น เนี่ย
ไม่ทำไง
เฮ้ยเหลือ2 เหรียญแล้วอ่ะ
เราไม่ได้แพ็กแมนอ่ะ เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเล่นด้วยกันเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาอยู่ในเกมเหรอเนี่ย
ไปหาเก็บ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 
เรามาอยู่ในเกม
เฮ้ยเจอปีศาจเจอปีศาจ โอ้ปีศาจสีชมพู
ตอนนี้มาอยู่ในเกมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องเก็บอันนี้ครับ
เฮ้ยเราเข้ามาอยู่ในเกมได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
มันเป็นความฝันใช่ปะล่ะ
ก็เกมบั๊ก ก็มันบั๊กเอ้ยเออความฝันความฝัน
บั๊กอะไรมึง
ความฝัน นี่ก็บั๊ก ถ้าบั๊กนี่โคตรสุดยอดเลย บั๊กที่สุดยอดที่สุดในเกมเลยนะ
นั่นแหละครับผมความฝัน มันไม่จบแค่นี้หรอก เอาเฮ้ย
เก็บเก็บแยงครบ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับผมโอเค
โอ้โดนไล่สามตัว
แต่ที่ตัวอะไรมันมาตบหัว
โหโดนไล่โดนผีไล่
เอาเฮ้ยมองไม่เห็นอะไรแล้วอุ้ยผีไล่ โอ้3 ตัว4 ตัว
<laughs> ครบยังวะ โอ้ย3 ตัว 4 ตัวเลยเหรอ
มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
ครบยัง
ครบแล้ว โหดูนะ
โดนฆ่าโดยผี โอ้โหโดนไล่2-3 ตัวเลย
เก็บครบแล้วตั้งแต่เนี้ย
มันอยู่ตรงไหนอะ เหรียญอยู่นู่นเหรียญอยู่นู่นเจอแล้ว
ลองเป็น mod shader ดูครับผม
ยาเก็บ จบเอ้ยจบแล้ว
Game over
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เนี่ยพอใช้ mod shader จะไม่เห็นเนี่ยเห็นไหมครับผม
โอ้ เออ เอ้ยเมื่อกี้คืออะไรเนี่ย
นี่ไม่ใช้ mod shader สว่างแล้วผม
เออดูเนี่ยดูเนี่ย
อุ้ย วาร์ปมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยลุง
เออไอเนี่ยมันมาตรวจสอบไอเนี่ยมันมาตรวจสอบอู้
มันไปเล่นเองเหรอ
เฮ้ย โอ้ไม
แล้วไป่ไงต่อพวกเราอ่ะ
no เออโชคดีนะลุงแซนดิส
ฝันใหม่ครับผม
วันนี้ฝันอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ เฮ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
โดนลงมาดิเฮ้ยใครลงมาวะเนี่ยอ๋อ
เอาเนี่ยแหละไฟไหม้ไฟไหม้ตอนนี้ไฟไหม้
สตีฟ แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นดิ
รถคันไหนอะ
นี่
เนี่ยเนี่ย เอาเลยขึ้นรถ เสียงหายแล้วเนี่ย
เสียงพ่อมึงเนี่ยผู้เล่นนะผู้เล่นคำหยาบขออภัย
เสียงตัวอะไร
เข้ามาออกไม่ได้
เราเป็นพนักงานดับเพลิง โอ้มีผู้ชายติดอยู่ในนั้น ฉันจะไปช่วยมันไป
ผู้ชายติดอยู่ในนี้เหรอ มา ช่วยกัน
เอาไปช่วยไปช่วย
มาแล้วผม ไหนวะผู้ชาย
นี่ไงลุงโอ้
หวัดดีลูกแซนดิส
ลุงแซนดิส
มา ลงมาดิ ลงมาแลกของนี่
ช่วยกูด้วยลุงแซนดิสบอกช่วยกูด้วย
ลงมาดิ เราช่วยไงวะ
ไม่ต้องห่วงเรามาช่วยแล้ว
Don't worry I'm here
คุณต้องกระโดดลงไปตรงโน้นอ่ะ โอเค
ขอเวลาแลกของแป๊บนึง ไม่ต้องแลกแล้วกันโดดไปเลย
โอ้ลุงแซนดิสโคตรโหดเลย
แล้วพวกเราจะไปไงวะเนี่ย
เย้
พวกเราก็ต้องลง โอ้กระโดดเลยเนี่ย
ลงดิย่า
เด้งดึง ดึงครับผม
เอาสลามดีกว่า
ดึง
เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว
หนีดิครับ อู้ ระเบิดไปฝันใหม่เลยเนาะ โคตรเท่ป่ะผม มาแล้วผมฝันอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อยู่บนเครื่องบินใช่ไหมเนี่ย
นี่คือกัปตันเรากำลังอะไรวะ
นี่ใช่เครื่องบินมะ
มาห้องน้ำมาห้องน้ำมาห้องน้ำ
กูตายแล้วครับ
เฮ้ย
ประตูค่ะ
ห้องน้ำไปห้องน้ำเป็นไรวะ
นี่เอา
อะไรวะกัปตัน
NPC หายเว้ย
ไป เข้าห้องน้ำ โอ้
มาทำอะไรห้องน้ำ
เย่ อันนี้เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเออ ชีชีชีโอเค อะไรนะ
นี่เสร็จแล้วเหรอ
เอ้ยค้าง
What the
What the
โอ้เอาเฮ้ยไม่น่าวัววะเนี่ยเครื่องบินตกเหรอเนี่ยเฮ้ย
แล้วทำไมค้างวะเนี่ย
ไม่ค้างไม่ค้างเล่นได้อยู่นี่มึงค้างเหรอ
ค้างอะ
คุณค้างเหรอคุณโตโต้คุง
รอก่อนค้างอยู่
ผมไม่เห็นค้างเลย
อ๋อเข้าใหม่เป็นหนึ่งค้าง
พิมพ์ A ดิ
เอ้ยหายค้างแล้วหายค้างแล้ว เอ้ยทำไมเป็นหน้าวัวเลยเนี่ย
นี่แหละเครื่องบิน เป็นหน้าวัวถึงได้บอกไงแล้วห้องกัปตันมีอะไร
เอ้ย ไอ้วัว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  ไปหากัปตันดิ เฮ้ยกัปตันเป็นวัว
ไม่เห็นกัปตันเลย
เนี่ยกัปตัน
ทำไมมันไม่เห็นกัปตันวะกูไม่เห็นคนเดียวผมไม่เห็นคนเดียวแล้วผมกัปตัน
อ้าว
เอาเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเอาเฮ้ยหายไปไหนหมด
ผีรอรอ ผีรอ
NPC หายไปไหนหมดนะผม
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด
กระโดดเครื่องบินมาเลย
เย้ ไปละไม่อยู่ละ
อ้าฮ่ากระโดดเครื่องบินโอเค
ค้าง
I'm jumping กระโดด ตกเครื่องบินใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย้
โอ
โอ้โหตกมาซะตรงนี้
ใช่ รอก่อน อะไรกระโดดไปอ๋อ
ไอ้โต้สวัสดี
จุ่ม
เนี่ยแหละ แล้วไปไงต่อกระโดดไปนู่นเหรอ
โอเค ไปกระโดด
โอ้ยไม่ถึง
ฝนจะตกเลยเนี่ยโอ้ พายุมา อุ้ยเหี้ย แตกกันแตก
ป้ามึงเหรอโต้ป้าคุณเหรอคุณโต้จริงเหรอ
พายุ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 
พายุบ้านโตโต้เรามานะผม
เจอกันแตก
ซื้อมา2.50 บาทใช่ไหมเนี่ย
มา
ตก
เย่ เย่อู้ยตกตกตก
อืม อืม
แจกันแตกแจกันแตก
อืม เลิกพูดสักที อุ้ยเกือบถึง แต่มันก็ไม่ถึงนะผม
ไปถึง
อ้าโต
เออ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
หัวแล้วปวดหัว
นี่
ไปหาลุงแซนดิ ทีพีแม่งเลย
ลุงแซนดิสอยู่ไหนยายโต้ต้องนักโกงต่างประเทศเหรอวะเนี่ยอยากรู้
ใช่ใช่ใช่นักกอล์ฟด้วย
มาถึงแล้วเว้ย โดดไปข้างล่างอีก เอ้ยไม่ใช่ตกโอ้โหตกอ่ะอันซ้ายอ่ะ เป็นไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ย กิดหม้ออะไรเนี่ย เมื่อกี้มันผ่านแล้วอะ
เอาเฮ้ยเปลี่ยนฝันใหม่
ไม่โอ้ อะไรเนี่ยตื่นแล้วเหรอ
โอเวอร์ครับผม
ตื่นแล้วเหรอ
มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตื่นแล้วเราตื่นแล้ว
นี่บ้านของพวกเราเนี่ย
เย่อะไรเนี่ยอ้าว
เฮ้ย เนี่ยนะคือตื่น มาอยู่ในนรกก็ดิ
ฝันร้ายมั้ง
เนี่ยคือตื่นของโตโต้คุงนะผม
เกิดอะไรขึ้นวะ
นี่เรา เห็นว่า shader เนี่ย มา
อืมมันไม่เห็นเป็นอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ยเหี้ยเขาตาย
เดินไปเลยเว้ย
ลมก็แรงเลยเนี่ย
อ๋อเสียงอะไรอ่ะ
ลมก็แรงชอบเข้าตาเลย
ให้โดดไปไหน
เพราะว่าเราเจอพายุมาแล้ว
เฮ้ย ดูข้างบนหัว โต้ดูข้างบนหัวเห็นยัง
เฮ้ย บ้านเราโดนพายุพัดแล้วว่ะ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยขนนกลอยเต็มเลย
นี่เหรอ พายุเข้าเหรอ
ขนนกเชี่ย แต่เดี๋ยวเราเปิดกล้องให้ดูโอ้โห
มาหา เอาเฮ้ยอุ้ยได้ดาบกับธนูมาเว้ย เฮ้ยยมทูตเว้ยยมทูต
เฮ้ยจะมาโทษเฮ้ยเรามีเรื่องเดือด
ใช่ยมทูตปะ
ใช่ดิ
สู้เดี๋ยวผมยมทูต
สู้สู้สู้
ธนูมีไม่จำกัด เฮ้ยอย่า ยิง
Infinity Arrow
เอาเข้ามายมทูต
ไอ้ธนูอ้อโอ้ไม่ธนูหาย
นี่โยนทิ้งเข้าไป
เก็บไม่ได้อะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เก็บไม่ได้
โอ้ไม่กินไม่ได้
ไฟเลยเข้าไปไฟ
เอาไปดิ เอาเขาสายธนูเอง ผมสายธนูโตโต้คุงสายดาบประกันนะผม
โอ้โหตอนนี้โดนพายุพัดหลังมาก
สายดาบด้วยดิ เอาเฮ้ย
อ้าว
มาต่อตะกี้มีปัญหาจากเน็ตบ้านโตโต้คุงนะผมมันไปละ
ไปแล้ววะ มันตกอ่ะมันตก อุ้ย
อาตมาลาละมันตกไปไหนวะมันบินลอยเลย เอายมทูตขึ้นมาใหม่
ทำไงให้มันตายวะ
ยมทูตหรือยมบาลวะเนี่ย
enchant ดาบ enchant ดาบมันมีดาบ enchant
ไม่ได้ไปชา
โอ้โหค่ะตี
โหหลายตัวหนีแล้วครับผม
เฮ้ย minion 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 เก่งไม่กลัวโกมาเยอะ มินเนี่ยน
เฮ้ยชื่อมินเนี่ยนมันโคตรเท่เลย
โอ้ minion ไอตัวเหลืองใช่ไหม
นี่มินเนี่ยนเนาะมินเนี่ยนตกทำไมเนี่ยยมทูตอ่ะ อ๋อยมทูตคนแหละ
เออไปมันก็ว้าขึ้นมา
ลงไปมินเนี่ยนก็ลงไปด้วยมันวางขึ้นมา
มินเนี่ยนโอ้โห
มินเนี่ยนตกลงมาดิ มาอะไรเนี่ย
ไฟมันทูด
มันอาจจะตายว่ายมทูต
นั่นดิ เอ้ยตาย
ตายดิ ตายดิ
ตายเด้
ไม่ตายป่านนี้
ตายเด้
บอกผมไม่อยากตายเว้ย
เปิดสู้
เฮ้ยใครยิงธนูด้วยเนี่ย
ยิงไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยธนูตก
โอ้
กูหลบแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ
โหหลบละหลบละ มึงเก่งเหรอ มันตกใส่หัวตกใส่หัวยมทูต
ต้องล่อมันเว้ย เฮ้ยตายแล้วเว้ย
เย
เย้้
อะไรอ่ะ
ทำไงต่อ
เมื่อกี้ตอนที่อยู่บนเครื่องบินอ่ะมันเป็นผี
ใช่เหรอ
ใช่
ตอนที่อยู่บนเครื่องบินมันเป็นผี
อันใน ใช่ ที่มันหายไปเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็นผีหมดเลย NPC อะนะ
ใช่
NPC เป็นผีหมดเลยบนเครื่องบินเยี่ยมอยู่กับผีได้ไงนี่
กัปตันก็ผี
เครื่องบินผีอะดิ ที่มันผีสิง
ผมเต็มเลย
เขาไปไงต่อกัน
เอาไง รอเฮ้ยอะไรเนี่ยประตูมิติ
ไม่รู้
เป็นเทน
หรือว่าเป็นเทน
โอ้เป็นเทน
เบนเทน
โอ้เป็นเทนเป็นเทน
เฮ้ยมันต่อทางมาให้ดีกว่านี่อ่ะ
ไป
แหละไปไงต่อเนี่ย ทุบแม่งเลย ทุบไม่ได้
ไปเลยเหรอเก็บบทสอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยทางออก
เฮ้ยอะไรอ่ะ ก็คืออะไร โอ้ย
ทางออก
เสร็จแล้วกลัวก็อย่าว่ากันนะผม เนี่ยแหละติดอยู่ในนี้แล้ว
โอเคเออตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วจริงปะ
ตื่นแล้วจึง
เฮ้ยตื่นจริงแล้วผม
แต่เมื่อกี้มันคือความฝัน
ความฝัน โอ้ไม่ว่ะ แบกลากเลย เอาเฮ้ย
จบแล้วจบแล้ว Asleep
เคลียร์บายนินจาไปติดตามเขาด้วยครับ มี YouTube ด้วยก็ยังไม่รู้นะผม
ไอ้ตอนเกมโชว์ดีกว่า
สเปียร์แตงด้วย
โอ้ตกใจตกใจ เอ้ยรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
อันนี้รวย
รวยแล้วจนไม่ช่วยเกิดเลย
สเปเชียล
อันนี้ลุงแซนดิสโอ้โหลุงแซนดิส
แตงทู แซนดิสอันนี้
อะไรเนี่ย ยานอวกาศอะไรเนี่ย นี่ไงเครื่องบินผีสิง
YouTube นี่นินจานะครับผมติดตามเขาเนะ
นิจา Thank for playing ได้ข่าวมีภาคสองด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ
นี่ภาคสอง
เล่นมาละ
มาเดี๋ยว จบแล้ว
เย้
โหไม่ได้หรอก
ถ้าชอบใจลืมกด subscribe ให้ด้วยนะผม
แล้วเย
ถ้าชอบ้ใจนะผมก็ ลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยกดไลค์ด้วยนะผม
ภาคสองต่อไหม
แล้ววันนี้ของเราก่อนสวัสดีครับลืมกดแชร์ด้วย กดไลค์ subscribe ช่องโตโต้คุงด้วยนะผม
ภาคสองไหมเล่นภาคสอง
ไปแล้วผมบ๊ายบายครับโตโต้คุงครับฝาก channel หน่อยครับ ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่า ลืมละ
ควรภาษาแล้วดีๆครับ
หนึ่งสอง
โตโต้ล็อกเก็ตนะครับผม <coughs> อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะผม แล้วเนี่ยผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
1.10.2
มาถ่ายภาค2ต่อครับผม
1.10.2 ภาคสอง 1.10.2 นะ
เจอกันภาค2 ครับ